สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันเสาร์วันที่ 19 กรกฎาคม 2025 นะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ในสัปดาห์ที่ 15 เทศกาลธรรมดานะครับ ก็เป็นบทอ่านต่อเนื่องจากเมื่อวานบทอ่านจากบทความเกี่ยวกับธรรมล้ำลึกโดยนักบุญอัมโบรสพระสังฆราชเป็นหัวข้อเรื่องศีลศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้รับนั้นบังเกิดผลโดยพระวาจาของพระคริสต์เจ้าแล้วท่านเห็นว่าพระสถานทำได้มากกว่าธรรมชาติจนบัดนี้เราได้พิจารณาเพียงว่าพระสถานทำอะไรได้บ้างโดยพรของท่านประกาศกหากพรของมนุษย์คนหนึ่งนั้นยังมีประสิทธิภาพที่จะเปลี่ยนแม้กระทั่งธรรมชาติแล้วเราจะว่าอย่างไรถึงการกระทำของพระเป็นเจ้าในการเสกเครื่องบูชาเพราะในการเสกนี้พระวาจาของพระเจ้าผู้ไถ่เองที่สำเร็จผลหากวาจาของเอลียายังสามารถเรียกไฟลงมาจากฟ้าได้วาจาของพระคริสต์เจ้าจะไม่มีประสิทธิภาพที่จะเปลี่ยนธรรมชาติของวัตถุธาตุได้หรือ ท่านเคยอ่านพบว่าในการสร้างโลกพระเจ้าตรัสเท่านั้นและสิ่งต่างๆก็มีขึ้นพระองค์ทรงบัญชาและทุกสิ่งก็ถูกสร้างขึ้นหากพระคริสต์เจ้าสามารถสร้างและออกจากความว่างเปล่าสิ่งซึ่งไม่เคยเป็นอยู่ก่อนเลยด้วยวาจาของพระองค์เราจะบอกได้หรือว่า พระวาจาของพระองค์นั้นไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เป็นอยู่แล้วให้เป็นสิ่งที่มันไม่เคยเป็นมาก่อนการสร้างธรรมชาติใหม่ในสิ่งที่ไม่ใช่เป็นความสามารถน้อยกว่าการเปลี่ยนธรรมชาติที่เป็นอยู่แล้วของสิ่งใดๆจำเป็นหรือที่จะต้องโต้เถียงกันให้เรารับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีพระคริสต์เจ้าเองและตั้งความจริงแห่งธรรมล้ำลึกนี้ขึ้นจากการบังเกิดเป็นมนุษย์การบังเกิดของพระเยซูเจ้าจากพระนางมารีได้เป็นไปตามกฎธรรมชาติหรือถ้าเราดูตามธรรมชาติเราก็พบกฎที่ว่าการปฏิสนธิเป็นผลของการรวมกันของชายและหญิงจึงเป็นการแจ้งชัดว่าการปฏิสนธิของพระนางพรหมจารีอยู่นอกเหนือจากกฎธรรมชาติเพราะพระกายที่เรากำลังพิจารณานี้เป็นพระกายได้รับเกิดจาก พรหมจารี ทำไมท่านจึงหวังจะพบว่าพระกายนี้ได้บังเกิดตามกฎธรรมชาติในเมื่อพระเยซูเจ้าเองได้ทรงประสูติจากพรหมจารีโดยอยู่เหนือและนอกระบบของธรรมชาติเป็นพระกายแท้ของพระคริสต์เจ้าที่ถูกตรึงกางเขนและถูกฝังไว้นี่จึงเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งพระกายของพระองค์จริงๆครับนี่ก็พูดถึงถ้าพูดไปแล้วก็พูดถึงศีลศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระกายก็คือศีลมหาสนิทนั่นแหละ แล้วก็ศีลศักดิ์สิทธิ์เราทราบดีในคาทอลิกก็บอกมี7ประการใช่ไหมก็เป็นศีลที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงตั้งขึ้น แล้วก็พูดชัดเจนว่า พระองค์เป็นพระเป็นเจ้าพระเยซูเจ้านั้นเป็นพระเป็นเจ้าและก็ทรงสรรพฤทธิ์ทรงฤทธานุภาพก็สามารถที่จะสร้างสิ่งต่างๆได้โดยไม่จำเป็นต้องถือตามกฎธรรมชาติ การบังเกิดของพระองค์เองรับสภาพมนุษย์ก็รับสภาพมนุษย์โดยฤทธิอำนาจของพระเป็นเจ้าทรงครรภ์อยู่ในครรภ์ของพระแม่มารีนั้นด้วยฤทธิอำนาจของพระจิตเจ้าของพระเป็นเจ้าไม่ใช่การกระทำหรือว่าการบังเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ทั่วๆไปนี่เราก็ทราบแล้วเพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่ใช่เป็นมนุษย์เท่านั้นแต่ว่าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็เชื่อพระองค์ก็เป็นมนุษย์ด้วยเป็นผู้รับเอากายรับเอาเนื้อหนังรับความเจ็บปวดรับร่างกายเหมือนกับเราเหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งสำคัญนี่คือความเชื่อของเราและตรงนี้เองพระองค์ได้มอบร่างกายตรงนี้ได้ตั้งศีลมหาสนิทใช่ไหมเราในอาหารค่ำเมื่อสุดท้ายและเราเมื่อวานก็พูดไปถึง ความสำคัญของศีลมหาสนิทที่จะทำให้เราได้คิดสนิทและเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นะครับนี่คือสิ่งสำคัญพระเยซูเจ้าเองนั้นก็ประกาศนี่คือกายของเราก่อนการเสกนั้นเขาก็ยังใช้นามอื่นเรียกแต่เมื่อรับการเสกแล้วเขาจึงเรียกพระกายพระองค์เองได้ตรัสถึงพระโลหิตของพระองค์ก่อนการเสกจะพูดถึงสิ่งอื่นอยู่เมื่อได้รับการเสกแล้วจึงเรียกว่าพระโลหิตเมื่อท่านกล่าวอาเมนจึงแปลว่าจริงยอมรับนะครับในสิ่งที่ปากพูดออกมาก็ให้สติปัญญารับรู้ด้วยสิ่งซึ่งวาจากล่าวก็ขอให้ใจนั้นยอมรับด้วยนะครับนี่ก็สิ่งที่สำคัญนะเวลาที่ พระสงฆ์เสกศีลเนี่ยก็ในนามของพระเยซูเจ้าโดยพระเยซูเจ้าเป็นผู้ใช้พระสงฆ์นั้นเป็นเพียงเครื่องมือนะก็เสกศีล เราสังเกตดูนี่คือกายของเรานะ นี่คือกายของเราคือเป็นพระวาจาที่พระเยซูเจ้าทรงบอก นะทรงเสกศีลก่อนที่จะเสกศีลเขาเรียกแผ่นปังเราไม่ได้เรียกพระกายเนี่ยเรียกแผ่นปังถ้าเสกศีลแล้วเราเรียกนั่นคือพระกายของพระคริสต์เจ้าเวลาที่พ่อจะส่งศีลให้กับใครก็จะบอกพระกายพระคริสต์เจ้าแล้วเราก็ตอบอาเมนแล้วก็ตอบอาเมนก็คือยอมรับโอเคครับถูกต้องครับอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรามีความเชื่อนะอันนี้พูด ถึงความเชื่อแล้วเมื่อความเชื่อปั๊บเราก็จะสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ เราเข้าใจว่านั่นคือพระกายนั่นคือพระโลหิตของพระเยซูเจ้าจริงๆเราก็จะสามารถที่จะ เจริญชีวิตและมีชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์เสมอนะครับในการที่จะรับศีลมหาสนิทบ่อยๆนะนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นั้นขอให้พระพรของพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทขอให้พระกายของพระองค์นั้นเป็น เลือดเป็นเนื้อและก็เป็นหนึ่งเดียวกับเราโดยที่เราเปิด หัวใจของเราเปิดร่างกายของเราให้พระองค์มาอยู่และก็มาประทับอยู่กับเราเสมอนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด